ในตอนที่โลกถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับสิ่งมีชีวิตแรกๆที่ถือกำเนิดขึ้นมาเลยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอย่างพวกแบคทีเรียและอาร์เคียครับแล้วจากวันนั้นมาจนวันนี้เนี่ยก็ราวๆ 4,000 ล้านปีแล้วนะครับโลกของเราก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนมีขนาดใหญ่และมีความหลากหลายเกิดขึ้นอยู่มากมายเต็มไปหมดเลยครับอะไรที่ทำให้เกิดการวิวัฒนาการอย่างก้าวกระโดดจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวตัวเล็กๆที่มีร่างกายแบบง่ายๆ simple กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนและมีความฉลาดพอที่จะไขปริศนาของจักรวาลได้สำหรับผมแล้วก้าวแรกๆที่สำคัญในเส้นทางวิวัฒนาการเลยก็คือเหตุการณ์ endosymbiosis การที่สิ่งมีชีวิตหนึ่งจะไปอาศัยอยู่ในร่างของอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งแล้วหลอมรวมกันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวปรากฏการณ์นี้หาได้ยากมากๆเลยครับโดยกว่า 4,000 ล้านปีของสิ่งมีชีวิตเนี่ยตั้งแต่สิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาเราคาดว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแค่ 2 ครั้งเท่านั้น และหลักฐานการเกิดเหตุการณ์นี้ก็อยู่ในเซลล์ของเรานี่แหละครับ ส่วนที่อยู่บนหน้าผมนี้ก็คือแว่นตา Ophtus ครับผู้สนับสนุนช่องของเรามาอย่างยาวนาน Ophtus Go Inter collab กับอนิเมะชื่อดังและครั้งนี้ Ophtus ก็ทำสินค้าร่วมกับ Spy X Family และสินค้าแรกที่มาก็คือแว่นแก้มอมชมพูวากูวากุที่เพิ่งเปิด pre-order รอบ 2 ไปไม่นานมานี้ครับและตอนนี้ก็หมดไปแล้วตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่แว่นกันแดด Spy Game ที่ใส่เที่ยวใส่ออกงานได้ทุกสถานการณ์ใส่และดูดีครับที่ตอนนี้ของก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันใครอยากได้ก็รีบสั่งจองกันนะครับแล้วนอกจากนี้ก็มีสินค้าอาเนียอื่นอีกนะครับอย่างเช่นผ้าปิดตาร้อนสุดนุ่มฟูที่จะช่วยลดอาการล้าของดวงตาคุณภาพเดียวกันกับร้านยาญี่ปุ่นในราคาที่จับต้องได้ใส่แล้วผ่อนคลายยิ่งใส่ก่อนนอนยิ่งหลับสบายแน่นอนครับถ้าใครสนใจก็ไปสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Ophtus หรือถ้าอยากไปดูแว่นรุ่นอื่นๆก็สามารถไปดูที่หน้าร้านได้ครับและถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI ก็จะได้รับส่วนลด100 บาทและทำให้ Ophtus สนับสนุนพวกเราเป็นนานๆครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักชนิดของเซลล์กันก่อนดีกว่าครับเราจะแบ่งชนิดของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทั้งโลกเนี่ยออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆได้แก่ Prokaryote และก็ Eukaryote ครับพวกแบคทีเรียและอาร์เคียจะเป็นเซลล์แบบ Prokaryote ครับและสิ่งมีชีวิตที่เหลือทั้งหมดจะเป็นแบบ Eukaryote ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำสาหร่ายแมงกะพรุนปลาสัตว์ต้นไม้หรือแม้แต่มนุษย์ก็ล้วนเป็น Eukaryote ทั้งสิ้นครับหรือคิดง่ายๆก็คือสิ่งมีชีวิตไหนที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าสิ่งชีวิตนั้นก็คือ Eukaryote นั่นแหละครับราวๆ 4,000 จนถึง 4,500 ล้านปีที่แล้วสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกๆของโลกก็ได้ถือกำเนิดขึ้นสิ่งมีชีวิตพวกนั้นล้วนเป็น Prokaryote ทั้งหมดครับมันเป็นเซลล์ที่เรียบง่ายก่อนที่จะมี Eukaryote ที่ซับซ้อนกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คาดว่าน่าจะถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อราวๆ 2,000 จนถึง 3,000 ล้านปีที่แล้วครับเซลล์ Prokaryote เนี่ยมันจะมีความเรียบง่ายฟังก์ชันไม่ซับซ้อนโดยมันจะมีออร์แกเนลแค่ออร์แกเนลเดียวก็คือไลโบโซมครับ คำว่าออร์แกเนลเนี่ยถ้าคิดง่ายๆก็คืออวัยวะของเซลล์นั้นนั่นแหละครับเหมือนคำว่าออร์แกนที่เป็นอวัยวะของร่างกายนั่นแหละครับส่วนเซลล์ Eukaryote เนี่ยจะมีความซับซ้อนกว่ามากๆครับมันมีออร์แกเนลมากมายหลายชนิดแถมไรโบโซมก็มีขนาดใหญ่กว่าและซับซ้อนกว่าด้วยครับ เซลล์ Prokaryote เนี่ยจะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสดังนั้น DNA จะสามารถล่องลอยไปมาภายในเซลล์ได้หรือในบางตำราก็บอกว่า Prokaryote จะไม่มีนิวเคลียสเลยครับส่วน Eukaryote นั้นจะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียส DNA ของเซลล์ก็จะอยู่ภายในนิวเคลียสนี้ครับ DNA ของ Prokaryote เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบวงรอบปิดส่วน DNA ของ Eukaryote ก็จะเป็นแบบสายเปิดครับเยื่อหุ้มเซลล์หรือว่า cell membrane ของ Eukaryote จะมีความแข็งกว่าซึ่งก็มีผลมาจากโมเลกุลทางเคมีที่ชื่อว่าสเตอรอลซึ่ง Prokaryote จะไม่มีตรงนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ Prokaryote จะไม่มี mitochondria ส่วน Eukaryote จะมี mitochondria ครับและถ้าเป็นเซลล์พืชก็จะมีอีกออร์แกเนลหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือคลอโรพลาสต์ครับ Mitochondria ก็คือออร์แกเนลที่สร้างพลังงานให้กับเซลล์หรือที่เรามักเรียกกันเล่นๆว่ามันเป็น the powerhouse of the cell ส่วนคลอโรพลาสต์ก็คือออร์แกเนลที่ใช้แสงอาทิตย์ในการสร้างน้ำตาลมันเหมือนกับเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลของเซลล์ครับโดยในคลิปนี้ผมจะขอโฟกัสเฉพาะ mitochondria เป็นหลักนะครับ mitochondria เนี่ยจะมีส่วนประกอบที่น่าสนใจอยู่ 4 อย่างเลยก็คือ 1. เยื่อหุ้มชั้นนอกหรือว่า outer membrane ที่ทำหน้าที่เหมือนกับ cell membrane เลยนะครับก็คือมันจะเป็นขอบเขตของตัวเซลล์ที่คอยปกป้องเซลล์แล้วก็เป็นตัวกรองที่จะบอกว่าจะมีอะไรเข้ามาในเซลล์ได้หรือว่าอะไรที่เข้ามาไม่ได้ครับ 2. เยื่อหุ้มชั้นในหรือว่า inner membrane โดยตัวเยื่อหุ้มชั้นในเนี่ยมันจะพับเป็นขดๆตามภาพนี้เลยครับมันมีหน้าที่ในการสร้างพลังงาน ส่วนที่ 3 ก็คือช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มชั้นนอกกับชั้นในหรือว่า intermembrane space และ 4 ก็คือ matrix ที่อยู่ภายใน inner membrane ที่จะมีเอนไซม์มากมายหลายชนิดสำหรับการสร้างพลังงานอยู่ในนั้นครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เรารู้จักลักษณะของ mitochondria แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับเราจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่และซับซ้อนทั้งหมดล้วนเป็น Eukaryote ที่มี mitochondria ทั้งสิ้นครับแสดงว่าออร์แกเนลตัวนี้มันจะต้องมีส่วนสำคัญในการวิวัฒนาการให้ร่างกายใหญ่และซับซ้อนได้ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าปัจจัยสำคัญในการสร้างร่างกายให้มีขนาดใหญ่และซับซ้อนได้ก็คือพลังงานครับและ mitochondria ก็คือแหล่งผลิตพลังงานนั่นเองครับแหล่งพลังงานหลักที่สิ่งมีชีวิตใช้เลยก็คืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตหรือที่เราเรียกว่า ATP ครับ สำหรับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เป็น Prokaryote เนี่ยมันจะสร้าง ATP ได้ที่ผิวของมันครับยิ่งพื้นที่ผิวมากมันก็จะสร้าง ATP ได้มากดังนั้นถ้าอยากจะสร้างพลังงานได้มากขึ้นก็คือการขยายพื้นที่ผิวใช่ไหมครับแต่การขยายพื้นที่ผิวของมันเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่ตามกฎ Q Square Law ครับถ้าตัวใหญ่ขึ้นปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอัตราที่รวดเร็วกว่าพื้นที่ผิวครับแล้วถ้าปริมาตรร่างกายเพิ่มขึ้นมันก็ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นในการดำรงชีวิตเช่นกันครับสมมุติว่าร่างกายเป็นทรงลูกบาศก์กว้างยาวสูงเท่ากันครับและถ้าความกว้างยาวสูงนี้เพิ่มขึ้น10เท่า พื้นที่ผิวก็จะเพิ่มขึ้น100เท่า แต่ปริมาตรจะเพิ่มขึ้น 1,000 เท่าเลยทีเดียวครับ นั่นก็แปลว่าสำหรับ Prokaryote แล้ว แม้การขยายขนาดตัวจะสร้าง ATP ได้มากขึ้น แต่ร่างกายมันเองจะใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่สูงกว่ามากๆ หรือก็คือการขยายตัวเนี่ยจะทำให้มันขาดทุนในการสร้างพลังงานครับ ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมเหล่า Prokaryote เป็นแต่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวมาตลอด 4,000 ล้านปี ไม่วิวัฒนาการเป็นอย่างอื่นเลยครับ ในขณะที่ Eukaryote มี mitochondria ที่สร้าง ATP ได้อย่างมหาศาลทำให้ Eukaryote มีพลังงานอย่างเหลือล้นครับ เหมือนมีสูตรเงินไม่จำกัด มันเลยมีความเป็นไปได้มากมายที่จะวิวัฒนาการตัวเองให้กลายเป็นอะไรก็ได้ จะตัวเล็กตัวใหญ่จะซับซ้อนจะหลากหลายมากเท่าไหร่ก็ได้ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมากมายอยู่เต็มโลกในปัจจุบันนี้แหละครับ คำถามที่น่าสนใจเลยก็คือ แล้ว mitochondria เนี่ยมันมาจากไหน ทฤษฎีที่ยอมรับกันมากที่สุดในปัจจุบันมีชื่อว่า endosymbiosis Theory ที่เสนอโดยนักชีววิทยาที่ชื่อว่าลิน มาโกลิสในปี 1970 และภายหลังทฤษฎีนี้ก็ถูกตรวจสอบถูกพิสูจน์อีกหลายครั้ง เราก็ได้พบหลักฐานมากมายที่สนับสนุนว่าทฤษฎีนี้น่าจะถูกต้อง มันก็เลยเป็นทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยอมรับมากที่สุดนั่นแหละครับ ทฤษฎีนี้ได้อธิบายไว้แบบนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อราวๆ 4,000 จนถึง 4,500 ล้านปีที่แล้ว ในช่วงแรกๆที่สิ่งมีชีวิตได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับ พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่สร้างพลังงานโดยไม่อาศัยออกซิเจน หรือว่าเป็น anaerobic organism มันจะดูดซับแร่ธาตุจากสิ่งแวดล้อมในการสร้างพลังงาน ในตอนนั้นชั้นบรรยากาศของโลกยังไม่มีออกซิเจนเลยนะครับ อากาศบนโลกในตอนนั้นก็จะเป็นพวกไฮโดรเจน มีเทน แอมโมเนีย และคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่ครับ จนกระทั่งเมื่อราวๆ 3,500 ล้านปีที่แล้ว แบคทีเรียชนิดหนึ่งก็ได้วิวัฒนาการตัวเองจนสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เอาแสงอาทิตย์ น้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์มาเปลี่ยนเป็นน้ำตาล และปล่อยออกซิเจนออกมาครับ แล้วเราก็เรียกแบคทีเรียชนิดนี้ว่าไซยาโนแบคทีเรีย ซึ่งมันก็คือ Prokaryote ที่สังเคราะห์แสงได้นั่นแหละครับ แค่ใช้แสงอาทิตย์ น้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์ก็สามารถอยู่รอดได้แล้วครับ ชีวิตของพวกมันก็เลยง่ายมากไซยาโนแบคทีเรียก็เลยเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาเต็มชั้นบรรยากาศ จนเกิดเหตุการณ์ Great Oxidation Event ออกซิเจนก็เป็นพิษกับสิ่งมีชีวิต Anaerobic Organism ทำให้แบคทีเรียเหล่านี้ได้สูญพันธุ์ไปเป็นจำนวนมาก แต่ก็มีแบคทีเรียบางชนิดที่สามารถเอาตัวรอด ปรับตัวได้ แล้วก็ได้วิวัฒนาการโดยใช้ออกซิเจนสร้างพลังงานแทน โดยมันดูดกลืนออกซิเจนเข้าไป แล้วสร้าง ATP ออกมา และพวกมันก็กลายเป็น Aerobic Organism สิ่งมีชีวิตที่สามารถใช้ออกซิเจนในการสร้างพลังงานครับ แล้วเราคาดว่าเมื่อราวๆ 2,000 จนถึง 3,000 ล้านปีที่แล้ว ณเวลาใดเวลาหนึ่งในช่วงเวลานี้ครับแบคทีเรียที่เป็น aerobic organism ตัวหนึ่งได้เข้าไปอาศัยอยู่ในร่างของอาเคียอีกตัวหนึ่งเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับอาจจะเป็นแค่อาเคียสักตัวหนึ่งไปกินแบคทีเรียตัวนั้นแต่มันไม่ย่อยครับแอโรบิกแบคทีเรียก็เลยอาศัยอยู่ในร่างกายของอาเคียนั้นได้ไปเรื่อยๆซึ่งแบคทีเรียที่อยู่ในร่างของอาเคียก็ได้อยู่ในที่ปลอดภัยไม่โดนนักล่าขนาดใหญ่มากินแถมยังได้สารอาหารจากตัวอาเคียทำให้มันดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วแบคทีเรียก็ได้ตอบแทนอาเคียโดยการสร้าง ATP ให้อาเคียสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องหาอาหารเยอะครับแค่มีออกซิเจนเข้าไปก็มีพลังงานแล้วครับ แล้วตอนที่อาเคียตัวนี้เพิ่มจำนวนหรือว่าเป็นการสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศเนี่ยครับแบคทีเรียที่อยู่ข้างในมันก็เพิ่มจำนวนแล้วก็ตามไปกับอาเคียตัวใหม่รุ่นถัดไปเหมือนกันครับแล้วเมื่อเวลาผ่านไประดับหนึ่งแบคทีเรียตัวนี้ก็ปิดฟังก์ชันการทำงานที่ไม่จำเป็นลงสูญเสียยีนบางส่วนไปซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนั่นแหละครับโดยเราพบว่ายีนกว่า 99% ของแบคทีเรียตัวนี้ได้ปิดการทำงานลงไปหรือไม่ก็ถูกทำลายทิ้งไปแล้วครับเหลือแค่ฟังก์ชันสำหรับการสร้าง ATP ให้กับอาเคียและการสืบพันธุ์ของตัวมันเองเท่านั้นครับซึ่งก็คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเพิ่มจำนวนอยู่ในร่างของอาเคียนั่นแหละครับแบคทีเรียตัวนี้ก็อาศัยอยู่ในร่างของอาเคียเป็นการถาวรเลยครับสามารถถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ไปเรื่อยๆครับและเมื่อเวลาผ่านไปนานมากพอพวกมันก็ได้หลอมรวมกันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวไม่สามารถแยกออกจากกันได้อีกต่อไปแบคทีเรียนี้ก็กลายเป็นออร์แกเนลที่ชื่อว่า Mitochondria ส่วนอาเคียก็กลายเป็นเซลล์ Eukaryote รุ่นแรกๆและเมื่อเซลล์มีแหล่งกำเนิดพลังงานที่มากมายมหาศาลอย่าง Mitochondria มันก็สามารถวิวัฒนาการตัวเองให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างที่เราได้พูดกันไปแล้วครับนอกจากนี้เราจะเห็นว่า Mitochondria เนี่ยก็ได้วิวัฒนาการตัวเองเพื่อให้สร้างพลังงานได้เก่งมากๆโดยเฉพาะโดยไม่สนฟังก์ชันอื่นเลยครับเพราะว่าฟังก์ชันในการดำรงชีวิตในการเอาตัวรอดไม่ได้พึ่งพาเซลล์ตัวแม่ไปหมดแล้วครับอย่าง inner membrane เนี่ยมันก็ได้ปรับตัวให้มีการพับไปพับมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวให้มากที่สุดโดยไม่ต้องขยายร่างมันก็เลยสามารถสร้าง ATP ได้มากขึ้นเพราะว่า ATP ก็ถูกสร้างขึ้นที่ผิวของ inner membrane นั่นแหละครับยิ่งพื้นที่ผิวมากยิ่งสร้าง ATP ได้มากครับ การที่สิ่งมีชีวิต2ชนิดอยู่ร่วมกันในภาวะพึ่งพาอาศัยกันอย่างยาวนานจนหลอมรวมเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันสิ่งมีชีวิตหนึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งหรือกลายเป็นอวัยวะหนึ่งของอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า endosymbiosis นั่นแหละครับแล้วปรากฏการณ์นี้ก็เป็นต้นกำเนิดของเซลล์ Eukaryote บรรพบุรุษร่วมของสัตว์ทุกชนิดพืชสาหร่ายแล้วก็เห็ดราครับพวกเรามีบรรพบุรุษร่วมกันกับต้นไม้ที่เซลล์ตัวนี้นั่นแหละครับในธรรมชาติปัจจุบันนี้มันก็มีเหตุการณ์ที่ สิ่งมีชีวิตหนึ่งอาศัยอยู่ในร่างของอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งอยู่มากมายนะครับ อย่างเช่นแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ของเราเนี่ย เราอยู่กับมันแบบพึ่งพาอาศัยกัน เพียงแค่พวกเราไม่ได้หลอมรวมเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกัน มันก็เลยไม่ใช่ endosymbiosis ครับ หรือว่าการที่สิ่งมีชีวิตหนึ่งกลายร่างไปเป็นอวัยวะของอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งก็เกิดขึ้นอยู่นะครับ อย่างเช่นปลาแองเกอร์ตัวผู้ที่จะไปเกาะร่างของตัวเมีย แล้วหลอมรวมกลายเป็นอวัยวะผลิตสเปิร์มให้ตัวเมีย ปลาแองเกอร์ตัวผู้จากสิ่งมีชีวิตได้กลายเป็นอวัยวะของตัวเมีย มันก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติอยู่นะครับ เพียงแต่ว่านี่ไม่ใช่ endosymbiosis เท่านั้นครับ ปรากฏการณ์ endosymbiosis นั้นเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยนะครับ เท่าที่เรารู้ตอนนี้ตลอดประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิต 4,000 จนถึง 4,500 ล้านปีเนี่ย เราก็คาดว่ามันเคยเกิดขึ้นแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับ ครั้งแรกก็คือตอนที่อาร์เคียตัวหนึ่งไปกินแอโรบิกแบคทีเรียเข้าไป แล้วให้กำเนิดเซลล์ Eukaryote ขึ้นมา เมื่อราวๆ 2,000 จนถึง 3,000 ล้านปีที่แล้ว อย่างที่เราได้เล่าไปนะครับ ที่เราคาดว่ามันเกิดขึ้นช่วงนี้ เพราะว่าเราได้พบร่องรอยของสเตอรอลโมเลกุลทางเคมีที่เกิดจากเซลล์ Eukaryote ในชั้นหินที่มีอายุมากกว่า 2,700 ล้านปี มันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่า Eukaryote น่าจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแหละครับ แต่นี่เป็นเพียงแค่การเจอแค่สารเคมี ไม่ได้เจอตัว Eukaryote นะครับ เราถึงใช้คำว่ามีความเป็นไปได้ครับ ส่วนฟอสซิลสิ่งมีชีวิตแบบ Eukaryote ที่เก่าแก่ที่สุดที่เราค้นพบก็คือสาหร่ายครับ ที่มีอายุประมาณ 2,100 ล้านปี อันนี้แน่นอนว่า Eukaryote เกิดขึ้นก่อนเวลานี้แน่ๆครับ ส่วนปรากฏการณ์ endosymbiosis ครั้งที่ 2 เกิดขึ้นเมื่อราวๆ 1,000 ล้านปีที่แล้วครับ ตอนที่ Eukaryote ตัวหนึ่งได้ไปกินไซยาโนแบคทีเรียครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับไซยาโนแบคทีเรียตัวนั้นไม่ได้ย่อยครับ มันได้หลอมรวมเข้ากับเซลล์ Eukaryote กลายเป็นออร์แกเนลกลายเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ครับไซยาโนแบคทีเรียก็ได้กลายเป็นออร์แกเนลที่ชื่อว่าคลอโรพลาสต์ที่ทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างน้ำตาล และเซลล์ Eukaryote ตัวนี้ก็ได้กลายเป็นบรรพบุรุษของพืชต่อไปครับ ทั้ง mitochondria และก็คลอโรพลาสต์ต่างก็เคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอิสระมีชีวิตเป็นของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งมันได้มาหลอมรวมกลายเป็นอวัยวะของเซลล์ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่น ในสมัยนั้นร่างกายของสิ่งมีชีวิตมันยังไม่ซับซ้อน การที่สิ่งมีชีวิตจะปรับตัวหลอมรวมให้ทำงานร่วมกันได้เนี่ย มันก็เลยง่ายกว่าสมัยนี้มากๆครับ ตอนนี้สิ่งมีชีวิตได้ซับซ้อนขึ้นมากๆแล้ว มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่สัตว์หลายเซลล์อย่างพวกเราจะปรับตัวไปรวมร่างกับสิ่งมีชีวิตอื่นได้ครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ เท่าที่เรารู้ตอนนี้ในประวัติศาสตร์สิ่งมีชีวิต ปรากฏการณ์ endosymbiosis เนี่ยเคยเกิดขึ้นแค่ 2 ครั้งเท่านั้น แต่ล่าสุดเราพบว่ามันอาจกำลังเกิด endosymbiosis ครั้งที่ 3 ขึ้นมาก็ได้ครับ โดยในปี 2024 ที่ห้องแลบมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซันตาครูซสหรัฐอเมริกา โจนาธานเซ นักนิเวศวิทยามหาสมุทรได้ตีพิมพ์การค้นพบปรากฏการณ์ที่อาจจะเป็น endosymbiosis ก็ได้ครับ เขาได้ค้นพบสาหร่ายทะเลชนิดหนึ่งที่ชื่อยาวๆตามนี้ครับ ที่มีแบคทีเรียที่ชื่อว่า UCYNA อาศัยอยู่ในเซลล์ของร่างกายครับ โดยแบคทีเรียตัวนี้ได้เปลี่ยนไนโตรเจนให้กลายเป็นสารประกอบที่ทำให้สาหร่ายเจริญเติบโตครับ ส่วนแบคทีเรียนี้ก็ได้รับสารอาหารจากเซลล์ของสาหร่ายในการดำรงชีวิตครับ การศึกษานี้พบว่าแบคทีเรีย UCYNA ได้กลายเป็นออร์แกเนลที่พวกเขาตั้งชื่อว่าไนโตรพาสที่เป็นออร์แกเนลทำหน้าที่ดูดซับไนโตรเจนมาสร้างเป็นสารอาหารครับ สาเหตุที่เขาตีความว่าแบคทีเรียตัวนี้น่าจะกลายเป็นออร์แกเนลแล้ว เพราะว่าแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยได้เริ่มปิดการทำงานแล้วก็ทิ้งชิ้นส่วนของ DNA ด้านการดำรงชีวิตไปแล้วบางส่วนครับ และตอนนี้มันก็มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาเซลล์ของสาหร่ายแทนแล้ว มันไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าแยกตัวออกจากเซลล์ของสาหร่ายแล้วครับ แบบเดียวที่เคยเกิดขึ้นกับ mitochondria และก็คลอโรพลาสต์มาก่อนเลยครับ ปกติแล้วสาหร่ายและพืชไม่สามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศมาใช้ได้โดยตรง แต่ต้องเอามาจากแหล่งอื่น อย่างเช่นแร่ธาตุในดิน เราถึงมีปุ๋ยไนโตรเจนนั่นแหละครับ แต่ถ้าเซลล์มันมีไนโตรพลาสต์มันจะสามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศมาใช้ได้โดยตรงทำให้มันสามารถอยู่รอดได้ง่ายขึ้นอีกครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นต้นกำเนิดของสาหร่ายสายพันธุ์ใหม่ในอนาคตก็ได้ครับ และนักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่าปรากฏการณ์ที่เซลล์ของสาหร่ายตัวนี้ ไปกินแบคทีเรียตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นเมื่อราวๆ100 ล้านปีที่แล้วครับ ตอนนี้มันถึงวิวัฒนาการมาเป็นแบบนี้ได้ครับ แต่เรื่องว่ามันกลายเป็นออร์แกเนลหรือว่าเป็น endosymbiosis ครั้งที่ 3 ไหม มันก็ยังเป็นการถกเถียงกันอยู่ครับ แค่งานวิจัยนี้นำเสนอว่ามันน่าจะเป็น endosymbiosis ครั้งที่ 3 ได้แล้วครับ แล้วการค้นพบนี้ก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เซลล์ของสาหร่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเซลล์ที่มีความซับซ้อนมากๆ ถ้าเทียบกับ Prokaryote หรือว่า Eukaryote ในอดีตนะครับ แต่พวกมันก็ยังสามารถหลอมรวมกับแบคทีเรียได้ และปรับแบคทีเรียตัวนั้นให้กลายเป็นอวัยวะใหม่ของมัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับ ที่สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ครับ กลับมาที่ mitochondria กันต่อครับ มันก็คือแหล่งกำเนิด ATP ของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเรา ออกซิเจนจะเข้าไปในเซลล์ของเรา และ mitochondria ก็จะจับออกซิเจนนั้นมาสร้างเป็น ATP ครับ และเราก็เรียกกระบวนการนี้ว่าการหายใจระดับเซลล์ ถ้าไม่มี ATP หรือว่า ATP หมด เราก็ game over ทันทีครับ หลายๆ คนคงเคยได้ยินคำว่าไซยาไนด์ครับ สารพิษที่เรารู้จักกันดี ผลของมันก็คือไปยับยั้งการหายใจระดับเซลล์ หรือไปทำให้ mitochondria สร้าง ATP ไม่ได้นั่นแหละครับ และนี่แหละครับก็คือพิษของไซยาไนด์ครับทำให้เซลล์ของเราหายใจไม่ได้ และเราก็ game over ครับ เซลล์เราแต่ละเซลล์เนี่ยไม่ได้มี mitochondria แค่ตัวเดียวนะครับ ในหนึ่งเซลล์จะมี mitochondria ได้มากมายหลายตัวเลยครับ แต่จะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเซลล์ครับ อย่างเซลล์กระดูกเนี่ยจะมี mitochondria ราวๆ 3-8% ต่อปริมาตร เซลล์ตับก็จะมีราวๆ 20% ต่อปริมาตร ส่วนเซลล์หัวใจเนี่ยที่ต้องการพลังงานมากหน่อย ก็จะมี mitochondria อยู่ที่ประมาณ 35-40% ต่อปริมาตรครับ เราจะเห็นว่า Mitochondria และคลอโรพลาสต์เนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างที่แยกจากส่วนอื่นๆของเซลล์อย่างชัดเจนครับ มี membrane ที่คอยแยกว่าพวกมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเซลล์นี้ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็สอดคล้องแล้วก็สนับสนุนทฤษฎี endosymbiosis ครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็มีการศึกษามากมาย แล้วเราก็พบหลักฐานเยอะแยะเลยครับ ที่คอยสนับสนุนทฤษฎี symbiosis นี้ครับ อย่างเช่นโครงสร้างและลักษณะต่างๆของ Mitochondria เนี่ยจะคล้ายคลึงกับแบคทีเรียที่ชื่อว่าลิเคเซีย พวกมันอาจจะมีบรรพบุรุษร่วมกันก็ได้ และแน่นอนว่าคลอโรพลาสต์ก็มีความคล้ายคลึงกับไซโนแบคทีเรียครับ และนอกจากนี้ครับ พวกมันก็มี DNA เป็นของตัวเอง แยกจาก DNA หลักของเซลล์เลยครับ และ DNA ของพวกมันก็เป็นแบบวงรอบปิดที่เหมือนกับแบคทีเรีย ไม่ได้เป็น DNA แบบเปิดเหมือน Eukaryote ครับ โดย DNA ของ Mitochondria ก็อยู่ในแมทริกซ์นั่นแหละครับ และเมื่อเราตรวจ DNA ก็พบว่า DNA ของ Mitochondria เนี่ยคล้ายกับแบคทีเรียลิเคเซียจริงๆครับ และ DNA ของคลอโรพลาสต์ก็คล้ายกับไซยาโนแบคทีเรียจริงๆ พวกมันไม่ได้คล้ายกันแค่รูปร่าง แต่คล้ายกันถึงระดับ DNA เลยครับ และถ้าเมื่อไหร่เกิดความผิดปกติบางอย่าง อย่างเช่น Mitochondria หลุดออกไปอยู่นอกเซลล์ ร่างกายเราก็จะมองว่ามันเป็นแบคทีเรียแปลกปลอมตัวหนึ่ง ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะกำจัดมันครับ หรือแม้แต่ DNA ของ Mitochondria เนี่ย ถ้ามันหลุดออกมาอยู่ข้างนอกของ Mitochondria แล้ว ร่างกายเราก็จะมองว่ามันเป็นไวรัส แล้วระบบภูมิคุ้มกันก็จะทำลายมันเช่นกันครับ แล้วเรายังพบอีกว่าร่างกายของเราไม่สามารถสร้าง Mitochondria ขึ้นมาได้เองนะครับ Mitochondria มันจะเกิดขึ้นได้จากการแบ่งตัวจากการเพิ่มจำนวนของตัวมันเองเท่านั้นครับ หรือก็คือเราไม่สามารถสร้าง Mitochondria ใหม่จากศูนย์ได้ครับ ร่างกายเราจะต้องมี Mitochondria อยู่แล้ว แล้วมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นจากการแบ่งตัวแบบแบคทีเรียนั่นแหละครับ และแน่นอนว่าคลอโรพลาสต์ในพืชก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ ความพิเศษของ Mitochondria อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ต่างก็มี Mitochondria ด้วยกันทั้งสิ้นครับ แต่ Mitochondria ของเราเนี่ยจะได้รับมาจากฝั่งแม่เท่านั้น ไม่ใช่ฝั่งพ่อครับ DNA ในนิวเคลียสของเราเนี่ยจะเกิดจากการผสมกันระหว่าง DNA ของพ่อและแม่ครับ แต่ DNA ใน Mitochondria เนี่ยจะไม่มีการผสมกันครับ มันจะส่งตรงจากแม่สู่ลูกเท่านั้นเลยครับ สาเหตุก็เพราะว่าเซลล์ไข่ของแม่เนี่ยจะมี Mitochondria อยู่มากมายมหาศาลนับแสนเซลล์เลยครับ ส่วนในสเปิร์มของพ่อเนี่ยจะมีอยู่แค่ไม่กี่สิบเซลล์เท่านั้นครับ แถมอยู่ที่หางด้วย โดยหน้าที่ของมันก็คือสร้างพลังงานในการเคลื่อนที่ครับ แล้วตอนที่สเปิร์มผสมกับไข่เนี่ยมันจะตัดส่วนหางทิ้งไปครับทำให้ในไข่หลังจากการผสมพันธุ์แล้ว จะมีเพียงแค่ Mitochondria จากฝั่งแม่เท่านั้นเองครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราสามารถใช้การตรวจ DNA ใน Mitochondria ในการสืบหาบรรพบุรุษฝั่งแม่ของเราได้นั่นแหละครับ ที่เรามาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาที่เราได้ค้นพบหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎี endosymbiosis ครับ ข้อมูลหลักฐานหลายอย่างค่อนข้างแน่นหนา จนตอนนี้มันก็กลายเป็นทฤษฎีที่ถูกยอมรับมากที่สุดในปัจจุบัน หรือก็คือถ้าไม่มี endosymbiosis เกิดขึ้น เราก็จะไม่มีสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ไม่มีสัตว์ ไม่มีพืช ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเกิดขึ้นบนโลกนี้ ทั้งโลกก็จะมีแต่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่แทบไม่มีการพัฒนาอะไรเลย ไม่มีความซับซ้อนใดๆเกิดขึ้น โลกคงน่าเบื่อน่าดู จริงไหมครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ endosymbiosis และการกำเนิด Mitochondria ขุมพลังของเซลล์ที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าชอบคลิปแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็ลองเช็คดูหน่อยว่าได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้แล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังก็อย่าลืมกดด้วย และเช็คหน่อยว่าได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วหรือยังครับ เพราะว่า YouTube ตอนนี้ค่อนข้างโหดมากๆเลย ถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ย หลายครั้งคลิปของเราก็ไม่ไปโผล่ในหน้าฟีดของเพื่อนๆครับ แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยครับ โดยค่าสนับสนุนของเพื่อนๆเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟ ให้กับทีมงานคนช่างสงสัยครับ แล้วใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมานั่งไล่อ่านกันครับ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า และเหมือนเดิมครับ อย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ